คำถามสุดท้ายนะครับอยากถามทุกท่านเลยนะครับว่าถ้าหากว่าระบบรางของเราสมบูรณ์เต็มรูปแบบแล้วคนไทยน่าจะมีความหวังอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง
คิดว่าพอมีระบบรางเต็มรูปแบบเนี่ย connectivity ก็จะก็จะมา ผมเนี่ยไม่ไม่ค่อยห่วงเรื่องว่าเราจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือมีระบบราง เร็วหรือช้า ผมคิดว่าเราบน progress อย่างเงี้ยไปเร็วแน่นอน ประเด็นผมอยากจะเห็นระบบรางของเราที่มีคุณภาพ มีความปลอดภัย แล้วก็ประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือว่าคนส่งสินค้าเนี่ยเชื่อถือได้ว่าระบบรางเราเนี่ยรับรองว่าทำงานให้คุณได้อย่างเต็มที่ อันที่สองคล้ายๆกับดรเอกรัตน์ครับว่าเราเราลงทุนอย่างที่ผมเรียนว่าปีละสองแสนล้านสองแสนล้านไปสิบปีสองล้านล้านเนี่ยทำยังไงถึงจะทำให้สองล้านล้านที่เราใส่ไปเนี่ยสามารถที่จะเกิดประโยชน์กับการพัฒนาความสามารถของประเทศ ที่เราพูดถึง local content พูดถึงเรื่องการสร้างอุตสาหกรรมพวกนี้ครับผมอยากจะให้โอกาสเนี้ยสิบปีข้างหน้าเนี่ยเป็นการสร้างอุตสาหกรรมระบบรางให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ใน เอเปกเองผมคิดว่าคงมีหลายหลายหลายเรื่องที่เราน่าจะได้จากจากเวทีนี้ด้วยนะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังครับ